ยังแม่เนี่ยอิหยัง
โอ้โอ้โอ้
ฮะ อิหยัง
มามา
ป๊าดเฮ็ดขวัญบ่นี่
เออ
ใส่ใส่สีบ้างสีบ้าง
นี่ไงกู กู แกงบ่อแดงนี่แกงแดงนี่ นั่น
โอ้
นั่น
ได้แท้เมื่อวานเนี่ย ขวัญยังแม่เนี่ย
ขอนกระยอม
อืม นี่เดี๋ยวแรงพอดีเลยเนี่ย
แกง อุจุ
ใส่หน่อไม้พอดีเลย แกง แกงตะมันมั้งฮะ
แกงแต่มันนี่ละมันต้องใส่แนวอื่น
อืม
ยกต่อนะมีวะน่ะมีเท่านี้วะ
ตอนนี้ว่ามีได้ไหม คนก็ยอม
เดี๋ยวมันมายางมาแต่มันบ่หมานตัวนี้
อืม
มันกินแกงเห็ดตัว
แกงหนึ่งพอดี
อืม
อืม อืม
พอเดี๋ยวอยู่ไม่มาสวนก็กินแกงหน่อไม้ เมื่อน่ะเพิ่นย่างเบิดไข่มดแดงบ่
เหมือนกันเลยมดแดง
อืม มันก็แกงเห็ด
มันก็ได้เฮ็ดควัน
มื้ออื่นก็สิหามดแดงอีกแล้วบัดนี้
พุ่นได้ไหมทางในพุ่น
ไป
ทางขาเจ้าพุ่น
บ่
อืม
อืม แกงเห็ดอุจุ
เดี๋ยวนี่ซื้อให้ตัวนี้
อยู่พุ่นบ่มีบ่ไปพุ่น
ไปมั้ย ขวดน้ำมาไว้อย่างนี้
ไปให้น้ำ
ห้ามกินนะ
อืม เบิดอ่ะ
ไป
มื้อน่ะมาเบิ่งนี่บ่มีเด้ พุ่นไปเบิ่งพุ่นเบิ่งไง
เออผมเนี่ยมันก็ยังมันมีอยู่ไหม
มันก็คักแน่ตาดี ตาดีมันก็คักแน่นี่ มีตาต่อก็ย้อมเด้นี่
ไปอีกอังคารมี
ตายตาย
จะได้ซับอยู่ได้มือนี่ เฮ็ดหยัง
หาโยด
เอาไฟอยู่
<laughs> เหมือนผ่าขี้เด้ ผ่าโยด นี่ว่ามันข้างๆนี่ เอาอยู่
หมองนี้บ่มีหมองพุ่นจังมี
ไป
หมองพุ่นแม่ พุ่น หมองพุ่นจังมี ไปยังไม่หมองพุ่น บ่มีก็ยอมได้ซะนี่ แต่ไม่บาก
มีตัวนึง บอกคุณขึ้นไปเกี่ยอยู่เลยนะ
มันออกยามนี้ทำบ่ ฮะ
จักแล้ว
ค้านพอจ้ะ
เออตายตาย ตรงนี้อยู่แถวนี้อีกเว้ยเนาะ
อืมย่างไปเอาย่าง
มานี่กัน
หน่อไม้
เอ๊ะเรียมตา อืม
แม่หน่อไม้ก็ออกก็ต้องออกมา
มาจับอยู่หัวเรื่องพี่จุก
มา
จี้ คุณน้องมันใหญ่นึงคุณ
มือแดงมาสับ คุณยังไปลงแมงคำดอกคุณ คุณ
มันจะมีแผ่นหนึ่งอยู่หันเด้บางกันนายนี่
บอกบางแล้ว
ออก
ย่ำ ย่ำมาหดหดไปไผ่มาอันนี้นำ
แม่เห็นที่กระดังอยู่มือแม่เอามา
ดูดิ
ไม่ไปเลย
เมื่อได้ไหม
แม่มันก็ได้อยู่ใส่อยู่นี่ว่าแต่ งูบ่